ให้แฟนจัดอันดับรูปตอนผมแต่งหญิง อุ้ยมันก็เด็ดเลย
<laughs> ตูม เธอตูมมาก
เสาหลักกับดัก
6ละกัน
โหเองเหรอ
นูดไปหน่อย
สาวมา
ซาเลซิซุกะอันนี้ได้ข่าวว่าเป็นสีหัวมา <laughs> 7ละกัน
เอาแครอทบังแล้วอ่ะเห็นอีกเหรอ
โอ้โหอันนี้ชอบมาก
โอ้
อันนี้ชอบมาก
สไปเดอร์แมนชุดดำสไปเดอร์เกิร์ล
รู้สึกว่า ทรงผมแบบน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้เอาไป2เลย
โอ้ยอันดับสองเลย
แม่ไอ
แม่ไอ
ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เอาสัก9ได้ไหม
ได้นะ
โอเค
มิกุ
มิกุก็น่ารักนะแต่แบบเมื่อกี้เหมือนเห็นตอนมันปัดปัดปัดอะมันเป็นอันที่น่ารักกว่านี้ <laughs> อะไรไปฮะ
อุ้ยโรบิน
โรบินตรัง โรบินตรัง
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่โชว์พุง
แล้วโชว์ขาอ่อนรู้สึกว่าเธอแต่งแบบถึงพริกถึงขิงมาก
กระแส femboy กำลังมาด้วย
อ่ะเอาไปหนึ่งเลยไปเอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งเลยไป
หนึ่งเลยเหรอ
โอ้โทเมะโทเมะก็ชอบมากเพราะว่าเป็นมีมโอไวรัลมาก
คนเอาไปเขียนข่าวด้วย
ใช่เอาไปเขียนค่ะเอาไป3ไปเอาไป3
ภาพในตำนานครับ
สไปเดอร์นิดสไปเดอร์นิดก็ชอบมากเอาไป4เลย อันนี้เธอบอกว่า big fail
ใช่วิเฟล
งั้นเขาให้10ละกัน
สาวเรือโชว์
สาวเรือ
นักแหละ
สาวเรือเอาไป8ถูกแล้วเพราะว่ารูปเนี้ยเธอส่งมาอ่อยเขาตอนเธอแต่งเสร็จ
โอเค
เขาจำได้
มีอะไรจะพูดไหม
อยากเติมเกม